สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งเชอริน คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive อีกเช่นเคยนะครับ ในโหมด Raid Boss นั่นเอง ในสัปดาห์นี้ก็เป็น Raid Boss Chesed นะครับ ในอาคาร แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็น Raid Boss เก่าแก่นะ ตั้งแต่ช่วงเกมเปิดต้นๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อว่า INSANE เนี่ยอาจจะหลุด top หมื่นได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยู่ที่ Extreme พยายามดันขึ้น INSANE กันด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงในระดับ INSANE กันว่าใช้ทีมอะไรบ้าง เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยระดับ top เหลือแค่ทีมเดียวแล้วนะครับ อ่า จะเป็นทีมไหนไปดูกัน สำหรับทีมที่ใช้เล่นในระดับ INSANE ในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะ fix ตายตัวแล้วนะว่าทีมนี้เนี่ย damage ค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับ เริ่มมาที่มิกะ โมโมอิ เชริโน และก็อิโอรินะครับ อ่า สอง special ก็เป็นฟูกะปีใหม่กับฮิมารินั่นเอง โดยที่ damage หลักที่ยิงบอสรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นมิกะกับอิโอริเนาะ เวลาวนก็ใช้หลักสูตรเดิมเลย ก็คือยิงมิกะปุ๊บ แล้วก็ buff ฮิมาริ ยิงอิโอริ แล้วก็ buff ฟูกะใหม่ให้มิกะ เพื่อที่ว่าจะได้ยิงอีกรอบนึงนะครับ ประมาณนั้นนะ จากของเดิมที่เราวนกับอิโอริก็เอามาวนให้มิกะแทนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเคลียร์ลูกน้องก็จะเป็นตัวของโมโมอิแล้วก็เชริโนตาม step เดิมเลยนะใน phase แรกยังคงเหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เดิมเลย ทำยังไงก็ได้ให้ไป phase สองให้ไวที่สุดนะครับ
悔しい。悔しい。真心いっぱいですよ。
悪くないサポートだな、ハムラ。
はい、この装
これはどうか
せ、せ、せだ。
びっくりしました。
悔しい。
どんどん行こっか。
真心いっぱいですよ。
悪くないサポートだな、ハムラ。
ここを少し補強しておきましょう。
これでとどめだ。
よし、攻撃だ。アイスおごらなきゃいけなくなったな。
給食部の学生を
あなたたちのせいだよ。
びっくりしました。
気をつけてください。
これでとどめだ。
よし、攻撃だ。悔しい。悔しい。
休んでいる暇などないぞ。
真心いっぱいですよ。
หลังจากเข้าเฟสสองแล้วก็เตรียม skill หมู่ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะเราต้องจัดการศัตรูถึงสี่ wave ด้วยกัน
攻撃だ。
โดยที่สาม wave แรกเราจัดการให้ไวที่สุดนะครับ
悔しい。おかわりもたくさんありますよ。よし、攻撃だ。
無理無理。
とどめだ。
気をつけてください。
もう怒ったんだから。
興味深い結果です。おかわりならたくさんありますよ。
全部やっつけてしまう。
หลังจากจบ wave ที่สามไป wave ที่สี่ที่เราต้องทำคือ
私の怒りの
จัดการตัวหุ่นยักษ์ก่อนนะครับ เพื่อให้เรา safe มากที่สุด เพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยยิงแรงมาก และแถมทีมเราเนี่ยเกราะแดงค่อนข้างเยอะ
得意
อย่างที่สองเลยคือเซตมิกะให้เรียบร้อยนะครับ พอบอสเปิดฝามาก็ให้ทำการยิงมิกะพร้อมกับ buff ฮิมาริไปนะครับ
ここから先は進ませないわ。
จากนั้นก็ยิงอิโอริไป แล้วก็ทำการ buff ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มิกะยิงรอบที่สองนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ
ここから先は進ませないよ。
ถ้าดวงแย่หน่อยคือมิกะมีโอกาสมิดด้วยนะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทีม INSANE
クリア。次のステージへ。
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ raid boss Chesed INSANE ในครั้งนี้ ก็เป็นในอาคารด่านที่มิกะถนัดด้วยนะครับ คะแนนมันก็เลยเว่อร์ๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ใช้ทีมเดียวด้วยนะครับ นั่นเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยระดับ INSANE ถือว่าอยู่ในจุดวิกฤตแล้วนะครับ อาจจะตก top หมื่นก็ได้นะ อ่า ใครที่ผ่านมากกว่าสองทีม ก็พยายามเข้านะครับ หรือใครที่ยังไม่ผ่านเลยก็พยายามให้มากกว่านี้นะครับ เพื่อ หนึ่งพันสองร้อย เพชรฟรีๆนะ อ่า ส่วนระดับ Torment เดี๋ยวดูอีกทีนึง คิดว่าน่าจะได้ลงนะครับ รอบนี้ ก็เดี๋ยวรอประกาศจากผมแล้วกันนะครับ อาจจะมีทักในชุมชนเนาะ อ่า หรือไม่ก็บนเพจ Facebook ของผมนะครับ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะ อ่า ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปเกม Blue Archive นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย